รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ episode นี้จากคุณอนภัสนกอินนะครับ ขอมาเรื่องปลาหางนกยูงโอ้โหงานหนักกูอีกแล้ว <laughs> เมียโคตรเยอะชนิดเลยนะโอเคจัดไปครับฮะเป็นไงปลาหางนกยูงเยอะไหม <laughs> ชนิดที่เอาไว้เลี้ยงเต่าชนิดที่เอาไว้เลี้ยงกบชนิดที่เอาไว้เลี้ยงกุ้งชนิดที่เอาไว้เลี้ยงกุ้งตัวเล็กชนิดที่เอาไว้เลี้ยงหอย <laughs>
Shut up!
เมื่อพูดถึงปลาสามัญประจำบ้านแล้วล่ะก็เนี่ยนะครับปลาหางนกยูงนี่ก็อยู่อันดับต้นๆเลยอ่ะเนาะ <laughs> แก๊งปลาทงปลาทองปลาคาบเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับปลาหางนกยูงต้องรวมอยู่กับปลาสามัญอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าก่อนที่เจ้าปลาพวกนี้จะมาอยู่ในบ่อหน้าบ้านเราเนี่ยชีวิตของพวกมันเป็นไงมาไงมาก่อนนะอ่าเอาเป็นว่า อี พี นี้พี่ก็จะพาน้องๆทุกคนไปดูโลกของปลาหางนกยูงกันนะครับ และนี่ก็คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก season สี่ อี พี นี้ลงน้ำนะจ๊ะหนูๆ โอ้หวัดดีกิ้งก่าน้อย <laughs> มาดูปลาบ้านพี่ละน้อง เฮ้ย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 มึงทำอะไรมึงทำอะไรโอ้ โอ้พูดถึงปลาหางนกยูงและพี่ก็ต้องกลับไปรำลึกถึงวัยเด็กอีกแล้วนะครับเคยมีบ่อแบบนี้หน้าบ้านกันไหมล่ะเหมือนกับจะเป็นคำถามที่เรียบง่ายนะครับแต่ connect คนไทยได้เกือบทั้งชาติเลยอะเนาะ <laughs> เกือบทุกบ้านมีอยู่แล้วอะนะครับและแน่นอนล่ะปลาที่เหมาะกับบ่อแบบนี้นั่นก็คือเจ้าปลาหางนกยูงนั่นเองอะนะครับตีเป็นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยได้แล้วมั้งเลี้ยงปลาหางนกยูงกันมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยวัยเด็กก็ต้องผ่านกันมาบ้างแล้วอะเนาะตัวละบาทสองบาทก็ว่ากันไปและก็แน่นอนล่ะครับปลาหางนกยูงก็เป็นอีกหนึ่งปลาที่เติมเต็มวัยเด็กให้พี่เยมีความสุขเอามากๆเลย <laughs> อืมก็นั่นแหละก็ถือว่าพวกมันเป็นปลาเริ่มต้นของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะครับคือตั้งแต่พี่เยเกิดมาเนี่ยจำความได้ว่าปลาหางนกยูงพวกนี้มันก็มีอยู่ในประเทศเรามาตั้งนานแล้วนะครับไม่รู้เลยว่าปลาพวกนี้มันมาจากไหนเห็นอีกทีนึงอยู่บ่อหน้าบ้านขยายพันธุ์ยุบยับเป็นปลาเอเลี่ยนไปแล้ว <laughs> แล้วก็เชื่อเลยนะครับว่าเด็กยุค เก้าสิบ เนี่ยต้องคุ้นชินกับปลานกยูงที่มีลายแบบนี้กันพอตัวแหละนะครับที่เขาเรียกว่าปลาหางนกยูงป่านะตอนเด็กๆนี่พี่อย่าไปตักกันสนุกสนานเลยนะครับอืมมีมากเกินไปก็ใส่แอบปลากินกับข้าวเหนียวสวดยอด เอาจริงๆแล้วน้องปลาหางนกยูงก็ถือได้ว่าเป็นปลาสวยงามที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานแล้วนะครับจริงๆแล้วแค่เข้าไปร้านขายปลาและเห็นตู้ปลาหางนกยูงเยอะแยะแบบนี้ก็เพลินจิตไปแล้วอ่ะเนาะด้วยความที่พวกมันเป็นปลาตัวเล็กและก็มีสีสันที่สวยงามแถมท่าว่ายน้ำยังดูน่ารักอีกนะนะครับใครๆก็หลงรักกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะแต่ก็อย่างที่พี่เยได้เกริ่นไปต้นคลิปนะครับว่าปลาพวกนี้มันไม่ใช่ปลาที่มีพื้นถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศเราหรอกนะครับมันเป็นปลาต่างชาตินะแล้วเจ้าปลาพวกนี้มันมีประวัติความเป็นมายังไงทำไมอยู่ดีๆพวกมันถึงจะพลัดจับผลูมาเป็นปลาตู้ยอดนิยมได้เนี่ยเอางี้นะครับพี่จะเป็นที่จะต้องกลับไปเริ่มตรงสารตั้งต้นของปลาพวกนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ปลาหางนกยูงที่มีขายในร้านเนี่ยมันกลายพันธุ์มามันผสมผสานไม่รู้ตั้งกี่ generation แล้ว จะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือพวกมันเป็นปลาที่ถูกคนนำมาเลี้ยงและพัฒนาสายพันธุ์จนเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วนะครับ <laughs> อ่ะในเมื่อเกริ่นมาขนาดนี้เพื่อนๆคงพร้อมกันแล้วนะครับ เราไป back to basic ด้วยกันเลยดีกว่าเนาะ let's go พี่ปลาหางนกยูงนั้นถือได้ว่าเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่อยู่ในวงของปลาสอดนะครับ พวกมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Poecilia reticulata นะครับ ซึ่งปลาพวกนี้จริงๆแล้วพื้นเพบรรพบุรุษของพวกมันเนี่ยเป็นปลาที่มาจากโซนอเมริกากลางอเมริกาใต้โน่นนะครับ ซึ่งในโซนนั้นพวกมันก็ถือได้ว่าเป็นปลาสามัญประจำธรรมชาติแถวบ้านเขาอะนะครับ ในคูน้ำเน่ายังมีเลย <laughs> ก็ตามนั้นเลยนะครับว่าเจ้าปลาพวกนี้เนี่ยมันกระจายพันธุ์อยู่ทั่วในแถบทวีปอเมริกากลางอเมริกาใต้เลยนะครับ และส่วนใหญ่แล้วปลาในธรรมชาติเนี่ยสีมันก็ไม่ได้ฉูดฉาดเหมือนปลาที่ขายตามร้านหรอกนะครับ แต่ก็สีสวยพอตัวอยู่นะ นี่ไง อืมไอตัวเล็กๆที่มีสีตรงหางเนี่ยคือตัวผู้นะครับ ส่วนตัวใหญ่ๆนั่นก็คือตัวเมีย คาดว่าข้อมูลนี้ทุกคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะธรรมชาติของปลาหางนกยูงพวกนี้เนี่ยนะครับ พวกมันจะเป็นปลาที่ชอบอยู่รวมตัวกันเป็นฝูงนะครับ และส่วนใหญ่แหล่งน้ำที่ปลาพวกนี้มันนิยมอยู่กันในธรรมชาติเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแหล่งน้ำเอื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำธารบ่อน้ำหรือว่าคูน้ำอะไรประมาณนี้โดยอาหารในธรรมชาติของปลาหางนกยูงพวกนี้ก็จะเป็นพวกตะไคร่น้ำหรือว่าพืชน้ำเล็กๆ
Okay.
ไม่ก็เป็นพวกสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะครับ อย่างเช่นพวกลูกยุงลายเนี่ยตัวดีเลยอะนะ ถือว่าเป็นของโปรดพี่แกเลยอะนะครับ ส่วนในประเทศไทยเราเนี่ยได้นำปลาหางนกยูงพวกนี้เข้ามาเลี้ยงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับและด้วยนิสัยที่ชอบกินลูกน้ำยุงลายเนี่ยนะครับผนวกกับในช่วงนั้นประเทศเราไข้เลือดออกโคตรน่ากลัวเลย เวลามีน้ำขังตามบ่อหรือว่าตามภาชนะอะไรพวกเนี้ยลูกน้ำยุงลายจะโตเร็วใช่ไหมล่ะครับผนวกกับปลาหางนกยูงพวกนี้เลี้ยงง่ายไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในการเลี้ยงด้วยคือแค่ปล่อยลงไปในกระถางไม่กี่ตัวเผลอๆเดือนเดียวออกมาเป็นร้อยตัวแล้วนะครับก็เลยทำให้ช่วงนั้นกรมสาธารณสุขออกมารณรงค์ให้คนไทยหันมาเลี้ยงปลาหางนกยูงกันเยอะๆเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายอ่ะนะอย่างที่บอกไปนะครับว่าปลาหางนกยูงพวกนี้มันเป็นปลาที่แพร่กระจายอยู่ตามอเมริกากลางอเมริกาใต้อยู่เยอะแยะเลยเนี่ยอืมแน่นอนล่ะในเมื่อกระจายพันธุ์อยู่เป็นบริเวณกว้างก็ต้องครอบคลุมหลายประเทศใช่ไหมล่ะครับและในโซนแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีปลาหางนกยูงที่เป็นฟอร์มของแต่ละประเทศแตกต่างกันด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับปลาหางนกยูงป่าบราซิลสวยดีไหมล่ะสีแดงแจ๊ดเลยนะครับหรือจะเป็นปลาหางนกยูงป่าเวเนซุเอลาตัวนี้ก็สวยนะครับอ่ะแถมให้อีกตัวปลาหางนกยูงป่าเปรูนะครับคือจริงๆแล้วแต่ละฟอร์มของปลาหางนกยูงป่าเนี่ยเขาก็จะเรียกชื่อของพวกมันตามแหล่งที่อยู่หรือว่าประเทศที่เจอพวกมันนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นชัดๆแตกต่างชัดเจนก็คือตัวผู้แหละแต่จริงๆแล้วสายพันธุ์ย่อยในธรรมชาติก็ยังมีอีกนะครับอย่างเช่นตัวนี้คือปลาหางนกยูงแอนเลอร์นะครับพบในแถบประเทศเวเนซุเอลานะซึ่งปลาหางนกยูงสายพันธุ์นี้จะมีขนาดตัวเล็กกว่าปลาหางนกยูงป่าธรรมดาน้อยนึงแต่ก็ยังถือว่าเป็นญาติกันอยู่ดีนั่นแหละนะครับไอ้พวกนี้แหละครับคือปลาหางนกยูงที่เป็นสารตั้งต้นปลาหางนกยูงในปัจจุบันที่เราคุยกันเนี่ยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้มนุษย์ก็ได้นำพวกมันมาพัฒนาสายพันธุ์จนกลายเป็นปลาหางนกยูงหลากสีหลากสไตล์ไปแล้วนะครับเขาก็จะเรียกรวมๆพวกนี้ว่าปลาหางนกยูงแฟนซีแหละเอาปลากัดหลุดมาตัวนึงอ่ะคราวนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าปลาหางนกยูงที่เรามาเลี้ยงเลี้ยงกันเนี่ยมันเป็นปลาที่มีพื้นเพมาจากโซนเมกากลางเมกาใต้แต่จริงๆแล้วพวกมันก็มีญาติอยู่ห่างๆด้วยนะครับเมกาเหนือก็มีนี่เลยครับ
Okay. Okay. Okay.
mosquito fish หรือว่าแกมบูเซียพวกนี้จะเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในรัฐเท็กซัสแถบอเมริกาเหนือนี่เองนะครับซึ่งพฤติกรรมการดำรงชีวิตของปลาชนิดนี้ก็เหมือนกับญาติๆของพวกมันที่อยู่ในวงปลาสอดนั่นนะครับชอบกินลูกน้ำยุงเหมือนกันอยู่ในน้ำสกปรกที่มีคุณภาพออกซิเจนต่ำได้แต่เสียตรงที่ตัวผู้ของปลาชนิดนี้มันไม่สวยเหมือนกับพวกปลาหางนกยูงอะนะครับแล้วจริงๆพวกปลาในสกุลแกมบูเซียพวกนี้ก็ยังมีอีกตั้งสี่สิบกว่าชนิดเลยนะครับจริงๆวงปลาสอดในโซนอเมริกาก็ยังมีแถวเม็กซิโกแถวกัวเตมาลาด้วยนะครับไอ้พวกที่อยู่ในวงแฮสเทรันเดียเนี่ยแต่พวกนี้ก็สีไม่ค่อยสวยเหมือนกันงั้นเราไปตัวอื่นที่สีสวยกว่านี้แล้วกันเนาะโอ้ยไหนๆก็มาไกลแล้วคราวนี้กูไปให้หมดวงปลาสอดเลยแล้วกันเนาะอ่ะลองมาเรียงเรื่องที่แก๊งมอลลี่กันก่อนเลยนะครับอือหือรอเรือโคตรเยอะลิ้นเกือบตกรางเนี่ยรางก็รอเรือโว้จริงๆแล้วแก๊งปลามอลลี่พวกนี้ก็อยู่ในวงปลาสอดเหมือนกันนะครับแถมอยู่ในสกุลเดียวกับปลาหางนกยูงด้วยชื่อสกุลว่าพีซิเลียนะนะครับซึ่งปลาหางนกยูงก็รวมอยู่ในสกุลนี้นะในสกุลนี้มีปลาประมาณสามสิบกว่าสายพันธุ์แล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไอ้พวกปลามอลลี่แบบนี้ที่มีขายในร้านเนี่ยโอ้โหพัฒนาสายพันธุ์กันมาชิบหายไววอดกันหมดแล้วซึ่งสายพันธุ์ที่พัฒนากันมาเด่นๆนั่นก็คือพวกปลาบอลลูนไงครับ
Okay.
<laughs> เอาง่ายๆก็คือปลามอลลี่พิการนั่นแหละนี่เดียนไม่ได้อ้วนเดียนท้องเออกูละเจ็บหัวกับมนุษย์พวกนี้เหลือเกินนะครับจริงๆแล้วปลามอลลี่ในธรรมชาติเนี่ยสีสันของพวกมันก็สวยอยู่แล้วนะครับซึ่งปลาสายพันธุ์นี้พวกมันก็เป็นปลาที่พื้นเพและเป็นปลาประจำถิ่นของประเทศอเมริกาแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนืออเมริกากลางก็มีหมดเลยแต่จริงๆบางสายพันธุ์ก็กระจายพันธุ์อยู่ตามอเมริกาใต้กับแถวแคริบเบียนด้วยนะคือจริงๆแล้วไอ้พวกนี้มันปรับตัวว่ายออกน้ำกร่อยออกแถวทะเลได้ด้วยแหละจริงๆแล้วปลาพวกนี้ในธรรมชาติของพวกมันเนี่ยลักษณะของพวกมันมีความโดดเด่นและก็สวยงามอยู่แล้วนะครับดูอย่างเจ้า sailfin molly ตัวนี้ดิอืมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไลฟ์สไตล์ของปลาพวกนี้นั่นก็เหมือนกับพวกปลาหางนกยูงนั่นแหละจุดตั้งต้นคล้ายกันแล้วก็จุดจบคล้ายกันด้วยนะครับ <laughs> ถูกมนุษย์เอามาพัฒนาสายพันธุ์เละเหมือนเดิมจริงๆแล้วพวกแก๊งปลามอลลี่นี่ก็มีอีกตั้งเกือบสี่สิบสายพันธุ์เลยนะครับก็กระจายทั่วอเมริกาแหละอยู่โซนนั้นโซนนี้ก็เรียกต่างกันไปแล้วถึงปลามอลลี่พวกนี้จะเป็นปลาที่อยู่ในสกุลเดียวกับพวกปลาหางนกยูงเนี่ยแต่จริงๆแล้วปลามอลลี่พวกนี้จะตัวใหญ่ได้มากกว่าปลาหางนกยูงเยอะเลยนะครับบางชนิดตัวโตเต็มวัยได้ยาวถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนู่นนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียนะเพราะว่าใหญ่กว่าตัวผู้มันออกไปทางสวยกว่าเท่านั้นเองอืมแบบนี้ไซส์กำลังดีเลยนะครับเอามาแพร่พันธุ์ในธรรมชาติให้เป็นปลาเอเลี่ยนพอโตมาแพร่ขยายพันธุ์เยอะๆปุ๊บก็จับเอามาแอปให้หมดโอ้เอะอะอะไรก็จะแดกหมดไม่ได้นะอ่ะในเมื่อมาไกลขนาดนี้ละอีกสายหนึ่งที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือพวกแก๊งปลาสอดนั่นเองนะครับแก๊งปลาสอดก็ชะตากรรมเดียวกันนะครับอยู่ในธรรมชาติดีๆก็ถูกจับมายำให้เละเหมือนเดิม โดยแก๊งปลาสอดหางดาบพวกนี้เนี่ยนะครับจะเป็นปลาที่อยู่ในวงเดียวกับปลาหางนกยูงนั่นแหละแต่พวกนี้จะเป็นปลาที่อยู่ในสกุลแยกออกมาอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งปลาสอดหางดาบพวกนี้จะใช้ชื่อสกุลว่า Xiphophorus นะครับนี่เลยนะครับสีธรรมชาติของพี่แกพวกปลาสอดหางดาบพวกนี้มันไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนตัวที่ขายในร้านนะครับและในกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งปลาสอดทั้งหางดาบแล้วก็หางไม่ดาบนะครับรวมๆแล้วก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าสายพันธุ์แล้วนะที่เขาค้นพบกันไอ้พวกหางไม่ดาบก็อย่างเช่นพวกปลาสอดพลาตีนะครับอ่ะไอ้พวกนี้คือปลาสอดพลาตีที่พัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะครับตามร้านขายปลามีเยอะแยะเลยอย่างที่บอกนะครับว่าในธรรมชาติพวกมันไม่ได้สีแจ่มแจ๋วเหมือนที่เราเห็นกันตามร้านขายปลาหรอกเนาะแต่ปัจจุบันนี้พวกสายปลาสอด original ก็ยังมีอยู่นะครับพวกมันเป็นปลาที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ในแถบเมกากลางเมกาใต้เหมือนกันเลยก็ถือว่าเป็นปลาที่พบเจอได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำในธรรมชาติของบ้านเขาอะนะครับโอ้แถวนั้นนี่ปลาซิวปลาสร้อยเยอะเหมือนกันเนาะอืมขอบ่นเรื่องปลาสอดต่ออีกหน่อยละกันนะครับปัจจุบันเนี่ยปลาสอดก็พัฒนาแล้วก็กลายพันธุ์กันมาเยอะแยะเลยนะครับคำว่าปลาสอดหางดาบเนี่ยมันดูธรรมดาไปแล้วอะเนาะปัจจุบันเนี่ยนะ <laughs> สมัยนี้เข้าไปปลาสอดสายหางบ่วงกันแล้วนุ่นนะครับพี่เยยังตามไม่ทันเลยเนี่ยเพิ่งมาอัปเดตแล้วเพิ่งมาเจอเนี่ยว่ามันมีแบบนี้แล้วอะเนาะ <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ละไว้ตรงนั้นแหละสายปลาสวยงามพวกมันก็จะต้องพัฒนากันต่อไปแล้วก็อาจจะพิการขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่ก็ดีที่เราเลี้ยงในตู้มันไม่ได้ออกไปในธรรมชาติเพราะว่าในธรรมชาติพวกมันคงไม่รอดอยู่แล้วนะครับเอาจริงๆแล้วแถวบ้านเราประเทศไทยก็มีนะครับปลาที่มันอยู่อันดับใกล้เคียงกับไอ้เจ้าพวกปลาหางนกยูงปลาซิวปลาสร้อยพวกเนี้ยที่ปลาหัวตะกั่วไง <laughs> เป็นปลาที่อยู่ในอันดับเดียวกันแต่ว่าเป็นญาติกันที่โคตรห่างห่างเลยนะครับอ่ะพูดกันมาตั้งนานแล้วนะครับในแก๊งพวกวงปลาหางนกยูงพวกแก๊งวงปลาสอดพวกเนี้ยเพื่อนๆก็คงจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่าพวกมันขึ้นชื่อในเรื่องของการปั๊มปั๊มแล้วก็ออกลูกกันเร็วมากๆเลยคือปลาพวกนี้ไม่มีฤดูผสมพันธุ์ด้วยนะครับคือประมาณว่าพวกมันผสมพันธุ์กันได้ทุกฤดูแหละขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์กับการเจริญเติบโตของเพศผู้เพศเมียที่มันพร้อมจะผสมพันธุ์นะนะและโดยส่วนใหญ่แล้วปลาที่อยู่ในวงปลาสอดเนี่ยพวกมันจะเป็นปลาอายุสั้นนะครับอายุหนึ่งประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ เดือนก็ตายแล้วนะครับและในเมื่ออายุสั้นนี่ก็ต้องรีบกันปั๊มปั๊มออกลูกออกหลานกันให้เร็วที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะและสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งของไอ้เจ้าปลาพวกนี้นั่นก็คือพวกมันเป็นปลาที่ออกลูกเป็นตัวนะครับเฮ้ยอ้าวแดกลูกตัวเองเฉยคือหลังจากที่ตัวเมียได้รับน้ำเชื้อจากตัวผู้แล้วเนี่ยนะครับพวกมันก็จะปฏิสนธิและก็ฟักอยู่ในท้องเนี่ยประมาณสามสิบวันหลังจากนั้นก็จะออกมาว่ายเป็นตัวเล็กๆแบบนี้แหละอ้าว ไงนอนนิ่งอย่างนั้นนะลูกคือที่พี่เยียบอกว่าปลาพวกนี้มันฟักไข่ในท้องและออกลูกเป็นตัวเนี่ยเพื่อนๆได้ยินไปไม่ผิดหรอกนะครับเอาจริงๆการผสมพันธุ์ของปลาในน้ำส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นการผสมพันธุ์ในแบบที่ไม่มีการสอดใส่นะครับนั่นก็คือตัวผู้กับตัวเมียจะเอาตัวถูกันหลังจากนั้นก็จะปล่อยสเปิร์มกับไข่มาผสมกันในน้ำแต่สำหรับในพวกวงปลาสอดหรือว่าปลาหางนกยูงพวกนี้มันพิเศษกว่าปลาธรรมดานะครับนั่นก็คือไอ้พวกนี้มันมีการสอดใส่เข้าไปด้วยอะนะโดยปลาในแก๊งนี้เนี่ยจะมีอวัยวะพิเศษที่เรียกกันว่าโกโนโพเดียมนะครับ อืมจะพูดง่ายๆก็คือโจ้ยปลานั่นแหละ จะว่าไปแล้วก็ออกไปทางครีบก้นผสมกับโจ้ยอะนะครับ โดยปลาตัวผู้เนี่ยจะใช้ครีบโจ้ยสอดใส่เข้าไปในตัวเมียนะครับ หลังจากตัวเมียได้รับสเปิร์มจากตัวผู้แล้วตัวเมียก็จะไปฟักไข่ลูกแล้วก็ปฏิสนธิในท้องเอง โดยการรับน้ำเชื้อแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ตัวเมียสามารถที่จะเก็บสเปิร์มเอาไว้ใช้ในรอบต่อๆไปโดยไม่ต้องผสมพันธุ์ใหม่เนี่ยได้ถึง แปด เดือนเลยนะครับ โอ้หลงคิดว่าปลาพวกนี้มันเซ็กจัดมาตั้งนานแต่ที่ไหนได้นะครับ รอบเดียวแล้วก็จอดเลย เซลเซลนะครับเซลเฉยๆอย่าคิดอะไรมาก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คาดหวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าปลาพวกในวงปลาสอดพวกนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และที่สำคัญก็คงจะได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าไอ้เจ้าปลาพวกนี้มันมาจากไหนมันเป็นยังไงกันมาก่อนนะนะสำหรับส่วนตัวแล้วพี่ยังแอบหวังอยู่นะครับ ว่าในอนาคตข้างหน้าคนไทยจะเอาปลาซิวปลาสร้อยมาเพาะพันธุ์ให้สีมันสวยงามแบบนี้เราไปหลอกขายฝรั่งบ้าง เออก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยนะกู <laughs> สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนละเนอะบ๊ายบาย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของมิเยด้วยนะครับ และสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ <laughs> อ่ะนั่นไง ไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่ง <laughs> อืมเนียนเชียวนะ <laughs> แอบมากินปลาบ้านกูบ่อยนะมึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจับงูตากแห้งเลยใช่ไหมมันไส้จริงๆเลย <laughs>